สวัสดีครับ สมาชิก เอ็ม ที Cable ที วี และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง ที วี ซี Television Channel และช่อง ซี ที เอช Cable Thai Holding ทั่วประเทศ รวมไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังผ่านทาง เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เอ็ม ที Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ครับ ทางด้านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง ก็เข้าตรวจวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสุคนนาเมืองรัก ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ นำคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษา ให้การต้อนรับ ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ที่เข้าตรวจติดตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ งวดที่ สองทับสองห้าห้าสี่ ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบ และเขตตรวจราชการที่ สิบสอง มีกำหนดการตรวจราชการแบบบูรณาการรอบที่ สองถึงสาม ทับสองห้าห้าสี่ และกรณีปกติงวดที่ สองทับสองห้าห้าสี่ ซึ่งเป็นการตรวจติดตามการส่งเสริมประชาธิปไตย และสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยสำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการการศึกษาที่ เจ็ด มีพื้นที่รับผิดชอบ เก้า จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดอุดรธานี จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดเลย และจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีโปรแกรมในช่วงเช้า ได้เดินทางเข้าตรวจบูรณาการ ณ วิทยาลัยเทคนิคเขาวง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนช่วงบ่ายเข้าตรวจปกติ ณ โรงเรียนดงสว่างวรวิทย์ อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ และเดินทางเข้าตรวจราชการ ณ วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ เป็นรายสุดท้ายประจำวัน ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับแนวทางการตรวจราชการตามรัฐบาลใหม่ไปฟังเสียงกันครับ
หาข้อมูลอันเป็นจุดสำคัญในการที่จะ นำไปเสนอผู้เกี่ยวข้องให้ <coughs> กระตุ้นบรรยากาศการขับเคลื่อนนโยบายของ ประเทศนโยบายของรัฐบาลและนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและโดยเฉพาะนโยบายของเจ้าสังกัดตรงนั้นคือสำคัญไปดูว่าที่ไหนมันมีปัญหาอะไรต้องแก้ไขเร่งด่วนมันมีข้อดีอันใดที่จะต้องคงรักษาไว้และขณะเดียวกันก็ไปถอดรหัสนวัตกรรมใหม่ๆที่ไปเจอในเชิงบริหารในการการจัดการใดๆเพื่อที่จะเผยแพร่ตรงนั้นเนี่ยโดยบรรยากาศแล้วกับเป็นนิเทศเพื่อเสริมแรงจะเป็นการติดตามหลายครั้งหลายชั้นในหลายคราเพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วว่าจะได้มาซึ่งข้อมูลที่จะสามารถที่จะเป็นชุดข้อมูลในการนำไปตัดสินใจในการขับเคลื่อนนโยบายการบริหาร การศึกษาได้ ทุกระดับอย่างรวดเร็วและฉับไว
ในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ถือเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสมศ ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานมาแล้วถึง สาม ครั้ง เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ในวิทยาลัยจำนวน แปดสิบเก้า คน มีนักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หกร้อยสี่สิบหก คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เจ็ดสิบสาม คน และนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้น สามพันสี่ร้อยสามสิบ คน รวมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน